สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้กูรูก็จะมาเก็บถั่วนะคะ ถั่วกำลังจะออกสวยๆ ออกเยอะๆเลยนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ย นี่ค่ะ มีทั้งฝักเล็กฝักใหญ่เนาะ เพราะกูรูเมื่อวานก็เก็บขายนะคะ เมื่อวานก็ได้เยอะเหมือนกัน วันนี้กูรูก็ต้องรีบเก็บ เพราะว่ากูรูจะไม่ได้เก็บมันอีกหลายวันจะไปบ้านนะคะ จะไปพะเยานะคะพี่น้องจ๋า แล้วกูรูจะทำยังไงเนี่ย แม่ของกูรูป่วยเนาะ กูรูต้องไปดูแม่เนาะ จะพาแม่ไปหาหมอเนาะ อยู่ที่พะเยานั่นนะคะพี่น้อง แล้วผักของกูรูล่ะเนี่ย ดูถั่วของกูรูสิคะ แล้วก็กระเจี๊ยบกำลังจะออกลูกกันนะคะ สามวันนี้กูรูก็คงสามหรือสี่ไม่รู้ล่ะ แล้วแต่ว่าพาแม่ไปหาหมอกี่วัน จะได้นอนโรงพยาบาลไหมอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ลูกกระเจี๊ยบอะมันออกแล้วนะคะพี่น้องจ๋า กูรูไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย ถั่วนี่ขนาดนี้เราก็ต้องเก็บแล้วนะคะพี่น้อง ถั่วก็เริ่มจะออกเยอะแล้วเนาะ เก็บรอบรอบสามรอบสี่นี่มันมันก็กำลังจะออกเยอะเนาะ เนี่ยกูรูกลับมา อันนี้แก่หมดเลยละกูรูว่านะคะพี่น้อง ไม่รู้จะทำยังไงก็แม่ไม่สบายเนาะ บวบก็กำลังมีลูกนะคะ วันนี้เดี๋ยวเก็บผักเสร็จแล้ว กูรูก็จะออกเดินทางแล้วนะคะ ฝนก็คงจะตกหรือยังไงไม่รู้ล่ะ ดูสิคะ ถั่วมันก็โตไวเมื่อวานก็เก็บวันนี้มันก็ยังมีเยอะนะคะพี่น้องจ๋า ดูสิคะ ถ้าสามวันสี่วันเนี่ย มันคงแก่หมดเนาะ น่ะ บวบกำลังจะมีลูกให้เรานะคะพี่น้องจ๋าน่ะ นี่กูรูกลับมามันก็แก่แล้วล่ะ พวกนี้อย่างนี้นะคะพี่น้อง โอ้ยไม่รู้จะทำยังไง ก็ คนทางบ้านนู้นเขาก็งานการเขาก็เยอะเนาะ แบบว่าหักข้าวโพดอะไรกันอย่างนั้นก็ไม่มีเวลาเอาแม่ไปหาหมอ เพราะเขาก็ดูแลแม่เหมือนกันนั่นแหละ ดูแลพ่อแม่อยู่ แต่ว่างานเขาก็เยอะทั้งวัวทั้งอะไร ตัวเขาก็คนเดียวมันก็เลย ต้องให้กูรูนี่ ไปทำเอาพาแม่ไปหาหมอแทนเนาะ กูรูก็อยู่ที่อุตรดิตถ์นะคะพี่น้องจ๋า แต่กูรูก็จะไปพะเยาวันนี้ แม่ก็ป่วยเนาะ ดูสิคะ สามสี่วันถ้ากลับมานะ ก็คงจะ อะไรมันก็จะโตหมดเลยเนาะ ดูสิคะ บวบอะเริ่มมีแล้วนะคะ เมื่อวานกูรู้ว่าจะมาตัดใบบวบก็ไม่ได้มาตัดเนาะเมื่อวานอะ ตัดบ่อยแล้วมันก็ยังมี ใบเยอะนะคะพี่น้องจ๋า นี่ ทำไงดีเนาะ มันจำเป็นก็ต้องทิ้งทุกอย่างนี่แหละค่ะ มันจำเป็นเราก็ต้องทิ้งเนาะ ดูสิคะสวยๆถั่ว หญ้าก็จะรกรกนะเพราะกูรูก็จะ ถอนหญ้าอยู่ประจำ เกือบจะทุกวันนะ ไปทางไหนเจอหญ้า รกหน่อยเราก็ถอนเก็บผักอยู่เจอเราก็ถอนเนาะ ดูสิคะพี่น้องจ้า เผื่อสามสี่วันนี้อืม ยิ่งกระเจี๊ยบเนี่ยมันต้องเก็บทุกวันเนาะ ถ้าไม่เก็บทุกวัน มันก็แก่เลยนะคะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ กูรูจะ รีบเก็บผักเก็บถั่วกันนะคะ เก็บแล้วก็เอาไปด้วยนะคะเอาไป เอาไปพะเยาด้วยเนาะ เสียดายจัง หลายวันมันก็คงจะแก่หมดละ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ